เคล็ดลับเสริมดวงการเงินจะมีอะไรกันบ้าง รับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวี บางท่านบางคนอาจจะมีเรื่องติดขัดทำอะไรไม่ราบรื่น อยู่ดีๆ มีเรื่องให้เสียเงินโดยใช่เหตุ จึงได้นำเคล็ดลับง่ายๆสำหรับเสริมดวงด้านการเงินมาฝากทุกคนเลยนะครับ ซึ่งเคล็ดลับแต่ละอย่างนั้นสามารถทำได้เลยไม่ยุ่งยากไปรับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ เคล็ดลับเสริมดวงการเงินข้อที่ 1 ก็คือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็คือการแก้กรรมหรืออุทิศส่วนกุศลและอโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรผู้ที่เคยอาจล่วงเกินมาตั้งแต่ชาติปางก่อน วิธีนี้ทำให้เราสามารถก้าวไปข้างหน้าด้วยความสบายใจ โดยไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องกรรมเก่าคอยฉุดรั้ง นอกจากนี้การทำบุญตักบาตรยังช่วยชำระจิตใจของเราให้สะอาดผ่องใสขจัดความฟุ้งซ่าน มีความตั้งใจมีสมาธิในการทำมาหากินประกอบอาชีพ เพื่อเตรียมตัวเตรียมใจรับสิ่งดีๆเงินทองไหลมาเทมา เคล็ดลับเสริมดวงการเงินข้อที่ 2 ก็คือนำเงินที่ได้มาทดแทนบุญคุณบุพการี ซึ่งก็คือคุณพ่อคุณแม่ หรือบุคคลที่ชุบเลี้ยงเรามา ด้วยการที่เราให้เงินท่านเป็นการตอบแทนบุญคุณท่านที่ได้เลี้ยงดูเรามาส่งเสียเล่าเรียนเพื่อให้เราเติบโตมีอนาคตที่ดีนั่นเองนะครับเคล็ดลับเสริมดวงการเงินข้อที่ 3 ได้แก่ทำบุญโรงทานเลี้ยงข้าวคนยากจน บริจาคของใช้ให้คนยาก ให้อาหารสุนัขและแมวจรจัด เมื่อเราต้องการอยากได้เงินทองจำนวนมาก หรือว่าต้องการที่จะเป็นคนร่ำรวยนั้น เราต้องเริ่มจากการเป็นผู้ให้ก่อน การทำบุญด้วยการเปิดโรงทานเลี้ยงข้าวคนหิว คนยากจนคนขัดสน หรือบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ให้กับคนด้อยโอกาสนั้น หรือแม้แต่การให้อาหารสุนัขและแมวจรจัดล้วนแล้วแต่เป็นการเสริมดวงที่จะช่วยให้เราได้กุศลอันยิ่งใหญ่ และเป็นสุขในใจให้กับเรา ซึ่งผลบุญกุศลเหล่านี้ก็จะส่งผลให้มีสิ่งดีๆ รวมถึงเงินเงินทองทองเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองนะครับเคล็ดลับเสริมดวงการเงินข้อที่ 4 ได้แก่การบูชาพระราหู เพื่อให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่เป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน วิธีนี้เหมาะสมสำหรับคนที่รอคอยทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ของเดือน การบูชาพระราหูนั้นจะช่วยเสริมโชคลาภดวงการเงิน ให้เฮงๆปังๆ โดยการถวายของดำ8อย่าง ประกอบไปด้วยไก่ดำเหล้าดำกาแฟดำเฉาก๊วย ถั่วดำข้าวเหนียวดำขนมเปียกปูนและไข่เยี่ยวม้าซึ่งการบูชาเหล่านี้จะช่วยเสริมดวงโชคลาภการเงินเฮงเฮงรวยรวยเร็วๆยิ่งยิ่งขึ้นไปเคล็ดลับเสริมดวงการเงินข้อที่ 5 ได้แก่ใช้เครื่องรางเสริมดวงการเงิน นอกจากการทำบุญถวายทาน หรือการช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ต่างๆแล้ว การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นการเสริมดวงการเงินเพิ่มโชคลาภอีกอย่างหนึ่ง โดยการใช้วัตถุมงคลเสริมดวงด้านการเงิน ซึ่งก็มีอยู่มากมาย เช่น จี้ต่อเงินต่อทอง ปี่เซียะซึ่งนอกจากจะเป็นเครื่องประดับที่มีความสวยงามแล้ว ยังช่วยเสริมดวงการเงินให้กับผู้สวมใส่ มีความร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะครับและนี่ก็คือ 5 เคล็ดลับเสริมดวงเรื่องการเงินซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ